สวัสดีครับพี่น้องครับไอริวการ์เด้นครับคิดพ้อเฮ็ดครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเข้าสวนต้นไม้อีกแล้วนะครับ กะมาพาพี่น้องเบิ่งนะครับ นอกจากบอนสีที่เพาะเมล็ดแล้ว ก็มีปลูกบอนบ้านๆต้นไม้บ้านๆแบบ ปลูกเล่นๆนำบ้านนะครับ แต่ก็ มีความงามมีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ มีสีสันที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ หลายคนก็มักต้นไม้แบบ บ้านๆธรรมดาธรรมดานะครับบ่ได้มีราคาแพงครับ แต่ว่าปลูกแล้วก็สร้างสีสันให้สวนครับ ตอนนี้ก็มี หลายอย่างนะครับ แต่ว่าก็เป็นต้นไม้บ้านๆครับ ปลูกให้มันเบิ่งแล้วมันสดชื่นนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแถว ของ บอนบ้านๆครับ แล้วก็พวกไม้มงคลนะครับที่เป็นพวกฮกหลงพวกอันนี้แหละครับตระกูลนี้ จะมีเสน่ห์จันทร์นะครับน่าจะเป็นจันทร์โกเมนนะครับ ส่วนต้นนี้ผมบ่มั่นใจว่ามันชื่ออิหยังนะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นว่ามันชื่อต้นฤาษีอิหยังจักอย่างนี่แหละครับ ผมว่าสีสันมันงามดีนะครับ ปลูกก็ง่ายครับพี่น้อง เด็ดยอดมาแล้วก็ปักเลย อันนี้ปักได้2มื้อแล้วครับ รู้สึกว่าจะ บ่เหี่ยวแล้ว น่าจะซื่น น่าจะติดแล้วนะครับ 2-3 มื้อแล้ว ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับ ส่วนอันพวกนี้ ผมปักไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ จากแค่ยอดเดียวตอนนี้กำลังแตกพุ่มนะครับ ก็จะมีพวกบอนเลมอนลามครับ มีแบล็กเมจิก มีกล้วยด่าง แล้วก็มีพวกถุงเงินถุงทองครับ ตอนนี้ก็กำลังคิดจำนวนอยู่ครับ เพราะว่า อยากเฮ็ดให้มันเป็นป่านะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นดำสตูลนะครับ เป็นบอนดำสตูล ผมพาหัวไว้ กำลังงามครับกำลังงาม อันนี้ผมว่างาม งามดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์ดี สีของเขาเป็นเอกลักษณ์ดี ครับ แดดกำลังออกครับช่วงนี้ บอนกำลังได้แดดครับกำลัง ได้แดดยามเช้า สีก็สิกัดสีงาม อันนี้ก็จังสิเป็นตู้บอนเพาะเมล็ดที่ผมได้เฮ็ดคลิปลงไปหลายตอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาแยก หน่อบอนสีนะครับ ที่มันเป็นกระถางแล้วมันเกิดหน่อหลายๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้บอนเพาะเมล็ดจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือว่าเขาจะให้หน่อเร็วนะครับ เขาจะมีลูกเร็ว เดี๋ยวก็จะพามาแยกกระถางออก เพราะว่าเราบ่ทันมีกระถางใหญ่นะครับ ก็แยกใส่กระถางน้อยไปซะก่อน ครับ คลิปหน้าก็สิมาอัปเดตพวกบอนสีด่างๆที่มันพัฒนาขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่าบอนสีเพาะเมล็ดมันจะ สีเขาจะยังบ่ทันนิ่งครับ เขาจะเปลี่ยนไปได้ตลอด ครับ เดี๋ยวคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับ มาอัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปหน้าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวก็ถ้าติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะพาแยกหน่อบอนสีนะครับ สวนก็สิเป็นออกรกๆแน่พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ก็แล้วกันครับ คิดพ้อเฮ็ดกับไอริวการ์เด้น ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ